สวัสดีครับ ญาติโยม พ่อแม่พี่น้อง ครูบาอาจารย์ทุกๆ ท่านเด้อครับเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งบั้งไฟ บั้งไฟพูเตย บุญบั้งไฟพูเตยครับ แต่ว่าเข้าไปข้างหน้า บ่ได้เข้าไปข้างหน้าหรอกครับ เพราะอยู่ด้านหลัง ด้านหลังฮ้าน ด้านหลังฮ้านบั้งไฟครับ ก็รอถ้าเบิ่งบั้งไฟขึ้นอย่างเดียวนี่ล่ะ บังกอไผ่บาดนี้ บัง <laughs> อยู่หั่น ว่าหั่นน่ะก็ฮ่มอยู่ครับ แต่ว่ามันบังปลายไม้ครับ เลยย้ายหม่อง ถ้าย้ายมาอยู่ซื่อนี่จะเป็นจั่งใด สิบ่ได้ บ่บังปานใดดอกวะ ฝนสิตกครับ บ่มีหม่องอยู่แล้วบาดนี้ <laughs> โอ้ย ตายแล้วเด้อ เด้อ อยู่ไสน้อเนาะ ฝนลงเม็ดนะครับ ย้ายมาอยู่หม่องเก่าล่ะ โอ้ย ได้ฝนฮ่ำแล้วเนาะ เนาะ หายลิบเลย อ๋อ บั้งหมื่น ถ่ายบ่ทัน บั้งไฟน้อย หันถ่ายบ่ทันซ้ำ บั้ง แต่ว่าเทื่อจะได้จูดบั้งหนึ่งก็โดนเติบเลยนี่ ป๊าด คือนานจูดว่ะ เอา แล้ว ป๊าด
รู้แล้ว รู้แล้ว
ได้เท่าใดก็บ่ฮู้นะครับ บ่ได้ยินเสียงประกาศ เบิ่งอย่างเดียวเลยอะ บั้งน้อยถ่ายบ่ทันซ้ำว่ะ กลับเมือแล้วครับ บ่ได้ ฝนไล่ ฝนทำท่ามันลงเม็ดอะ